สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นพลังงานรวมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวนกขอเปิดไพ่สิบใบนะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณกันนะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกช่องทางเลยนะคะเนาะ ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ นกขอเปิดไพ่นะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้าง ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะคะ ทุ่มเทกับเรื่องของงาน การลงทุนนะคะ การแบบว่าต่อยอดธุรกิจนะคะ การแบบว่าเก็งกำไรนะคะ จะทำอะไรให้มันเงินมันงอกเงยขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ อืม ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนกมองว่าคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ทุ่มเทนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร หรือคนที่เด็กกว่าคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ คนทางไกลก็ได้นะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจัง คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณรักเขานะคะ คนคนนี้ อืมในบางท่านบางคนอาจจะคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีการรอคอยที่จะได้มาพบมาเจอกันนะคะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังนะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนาะ เหมือนกับว่าคุณคาดหวังว่าเออความสัมพันธ์นี้มันน่าจะ มันน่าจะเติบโตได้นะคะ มันน่าจะดีอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอดูห้าไม้นะคะ ห้าไม้คืออะไรคะ ขอขยายห้าไม้หน่อยคุณมีความสับสนนะ สับสนในที่นี้อาจจะเป็นความสับสนว่า อืม บางท่านบางคนยังไม่เคยเจอกัน แต่เป็นการพูดคุยสื่อสารกันผ่านข้อความผ่านแชทซะมากกว่านะ มันก็มีความสับสนในนั้นว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ มันจะพัฒนาต่อมากกว่านี้ได้ไหมนะ แต่เราอะคาดหวังไปละ หรือว่าเราแบบประมาณว่าทำให้ดีที่สุดนะตอนนี้นะคะ ขึ้นสิบไม้นะ อ่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนเนาะ ขอดูนะคะว่าความรักของคุณนะ ชาววันอาทิตย์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ เด็กถือเหรียญอีกแล้วนะคะ ขึ้นสิบดาบนะคะ หนึ่งถ้วยนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จัสติก โอ้โห นกมองว่า ความรักครั้งนี้นะ มีโอกาสที่จะมาทำให้คุณใจฟูได้นะ เออ คือคนคนนี้เข้ามาเขาน่าจะมามอบความจริงใจ ความชัดเจนให้กับคุณแหละ เขารักคุณนะคะ เขาก็อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนนะคะ เออ หนึ่งถ้วย คนคนนี้มาทำให้คุณใจฟูจริงๆด้วยนะคะ ทำให้คุณรู้สึก มีชีวิตชีวานะคะ กลับไปเหมือน เอ่อ รักวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวขอขยายสิบดาบนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เคยจบความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้นะคะ เคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้ คนคนนี้นะ เอ่อ เขาเคยเจ็บหนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะ อืม ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วเจอคนนี้หรือว่าเขาก็ได้นะ ที่เคยจบความสัมพันธ์มา มันมีความรู้สึกถูกใจ ถูกใจใช่เลยนะคะ มันมีความแบบว่าถูกตาต้องใจกันตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันน่ะนะ มีโอกาสที่จะแบบ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นการแสดงออก นะ การแสดงออกความชัดเจนนะคะ ความรู้สึกที่มีให้กันนะ อืม แล้วก็ มีโอกาสได้เจอกันด้วยนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าอยู่ไกลกัน แล้วก็มีการนัดหมายกันเนาะ ก็จะได้มาเจอกันนะ มันมีไพ่เดินทางขึ้นมา โอ้โห ความรักดีดีนะคะ สิบดาบเนี่ย นกมองว่า บางท่านบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม คุณจะได้เจอแล้วนะ ความรักที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ นกมองว่าคนคนนี้เขาไม่อยากให้คุณถอดใจนะคะ ออกจากความ <coughs> เดี๋ยวขออภัยค่ะ พูดเยอะนะคะวันนี้ <laughs> จะไอ ก็คือว่า เขาไม่อยากให้คุณถอดใจนะคะ ออกจากความสัมพันธ์นี้ เนาะ อืม หรือบางท่านบางคนเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะ เพราะว่าขึ้นสิบดาบ คนเก่าๆที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่าคนเก่าๆที่เคยมีอนาคตร่วมกันวางแผนนะคะ ว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีการกลับมาก็ได้นะคะ สำหรับคนที่แบบว่ามีเรื่องของคนเก่านะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงให้ได้นะ เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นรักออนไลน์ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูจับต้องไม่ได้นะคะ อาจจะยังไม่เคยเจอกันในบางท่านบางคนนะ เขาไม่อยากให้คุณแบบถอดใจนะคะ แล้วก็ในถือกทาเนี่ยคือการพิสูจน์นะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ว่าความรักครั้งนี้เป็นไปได้ รวมถึงการเดินทางมาเจอคุณด้วยนะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะ มีโอกาสที่ ตัวคุณจะต้องคิดและตัดสินใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะ อ่า คนคนนี้นะคะเนาะ นกมองว่าถ้า ถ้าเขาเคยทำให้คุณเนี่ยเป็นสิบดาบเนี่ย ไม่แน่ใจว่าคุณจะกลับไปอยู่หรือเปล่านะ คุณอาจจะไม่กลับไปนะ ถ้าเขาทำร้ายคุณแบบหนักมากๆในทางความรู้สึก หรือคุณคิดว่าความสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้แล้ว คุณอาจจะไม่ก็ได้นะคะสำหรับคนเก่าๆนะ ในบางท่านบางกรณีนะ ขอดูนะคะ แต่ถ้าบางท่านบางคนเนี่ยยัง ยังรักกันนะ อาจจะต้องเลิกกันด้วยความจำเป็น หรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างไม่ได้ไปต่อกัน ยังรักกันอยู่ทั้ง ทั้งสองฝ่ายนะ มันก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อกันนะ เหมือนกับว่า ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้กันทั้งคู่นะคะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เก้าถ้วย คนคนนี้เขาโหยหาคุณนะ เออ เขาส่องเขาดูคุณตลอดนะคะเนาะ คุณเป็นคนที่เขาสนใจนะคะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณตลอดแหละนะคะ เนาะ อืม ต่อให้อยู่ห่างไกลกันนะ ขึ้น The World นะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเนาะ คนคนนี้ อืม คุณเป็นคนสำคัญนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เขามองคุณดีมากๆ คุณเป็นคนงดงาม จิตใจดีนะคะ วางตัวเป็นนะ อืม สามดาบ สองดาบ เขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่า คนคนนี้ เขามีความกังวลนะ เขากลัวว่าคุณจะมี คนเข้ามา เขากลัวว่าคุณจะมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ นะ อันนี้มันเป็นความกังวลใจของเขานะ ด้วยความที่ชาววันอาทิตย์เองบางทีคุณก็นิ่งนะคะ นิ่งจนเขาคาดเดาคุณไม่ออกนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์นะคะเนาะ น่าค้นหานะ ก็ไม่แปลกที่เขาจะกังวลใจ ขอดูค่ะว่า ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปคะ The Wheel of Fortune นะ เจ็ดไม้ King of Swords นี่ไง ความสัมพันธ์ โอ้โห พยายามมากๆเลยคนคนนี้ เขาพยายามเพื่อคุณมากๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรค เอ่อ ในความสัมพันธ์มากมายขนาดไหนนะคะ The Wheel of Fortune บางท่านบางคนมีเวลาที่แตกต่างกันนะ เขาจริงจังมากๆนะ Strength นะคะ คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัย เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ ธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ ทิศทางความสัมพันธ์นะ เขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงให้ได้ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีให้ได้นะคะ The Sun เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ จะต้องสมหวังให้ได้ แล้วเขาก็ทำได้ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ นกเห็นถึงความพยายามของเขานะ The Sun ก็คืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่า เอ่อ เป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียง คนที่ใบหน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้นะ คนคนนี้ เอ่อ เขาจะทำนะคะ ทำให้คุณและเขาอะสมหวังในความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะคะ เขาไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งนั้นนะคะ เขาพร้อมที่จะ เอ่อ ปกป้องดูแลความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็พิสูจน์รักแท้ให้กับคุณนะ ทิศทางความสัมพันธ์นะ นกมองว่า คุณและเขามีเกณฑ์ของการได้เดินทางมาพบมาเจอกัน นะ แล้วหลังจากที่เจอกันนะคะ หรือว่า คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะ ถึงเวลาที่เหมาะสมก็มีโอกาสที่จะแบบ ตัดสินใจนะคะ ที่จะจริงจัง ชัดเจนกันในอีกระดับหนึ่ง พัฒนาความสัมพันธ์กันนะ เป็นคนรักกัน บางท่านบางคนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยนะ ขึ้น The Sun เนี่ย กับ The Wheel of Fortune เนี่ยนะ คือคนนี้เขาชนะใจคุณได้ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันชัดเจนได้จริงๆนะคะเนาะ สองเหรียญ ถ้าเขาหรือคุณนะคะ มีช้อยหรือตัวเลือกก็ตัดออกนะคะ เคลียร์ทุกสถานการณ์เพื่อคุณเท่านั้น โอ้โห นะ สิบเหรียญ ไม่ต้องกลัวนะคะ สิบเหรียญเนี่ย ยังไงก็คือ คุณเป็นคนที่ชนะใจเขาได้นะ คุณคือคนที่เขาจะแบบเลือกแล้วนะคะ ตัดสินใจแล้วนะ ว่าจะ มีคุณเนี่ยแหละนะคะ เป็นคู่ชีวิตของเขานะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากให้ทุกคนในครอบครัวเขารู้จักคุณนะคะ เขาอยากดูแลคุณ ด้วยหัวใจที่อบอุ่นนะคะ เปี่ยมไปด้วยความรักนะ อืม The Sun ดีมากมายเลยนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์นะ ยังไงซะเขาก็จะให้คุณและเขาได้ลงเอยกันให้ได้อะนะ สำหรับคนเก่าที่กลับมานะคะ นกมองว่า อย่างที่นกบอกว่าถ้าคนคนนี้จะต้องไม่เคยทำให้คุณเสียใจขนาดนั้น สิบดาบอะ คุณคงไม่กลับไปนะ แต่ถ้าคุณยังรักกันนะคะ อาจจะจากกันด้วย เอ่อ เหตุผลบางอย่างที่ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์กันนะคะ คุณและเขายังรักกันนะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นี้ด้วยกันด้วยนะคะ พยายามทั้งคู่อะ นกเห็นไพ่ของความพยายาม นะ เจ็ดไม้กับ Strength เนี่ยนะ พยายามทั้งคู่นะคะ ทั้งคุณและเขา การกลับมาแล้วก็พยายามที่จะจริงจัง แล้วก็ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะ คนคนนี้กลับมาแน่นอนนะ เขายังรักคุณ คุณก็ยังรักเขานะคะ นะ ยังเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้นะ การกลับมาของใครบางคนที่ยังรักกันอยู่ จะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากนะคะ ขึ้น The Sun นะ คุณจะสุขสมหวังในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาววันอาทิตย์บ้างคะ หกเหรียญเนาะ The Hermit เจ็ดดาบ ไพ่บอกว่า ไพ่บอกว่าประสบการณ์ของคุณนะคะ จะบอกคุณเองว่า ความสัมพันธ์ไหนนะคะที่ คุณสามารถไปต่อได้ ความสัมพันธ์ที่ไปไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องไม่ลังเล ไม่สงสัย นะ เขาจะต้องจริงใจกับคุณเท่านั้นนะ หกเหรียญ จะมีคนเข้ามารักมาทุ่มเทความรักให้กับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ชัดเจนนะคะ สงสัยมีคำถามนะคะ หรือเขาไม่ได้ทุ่มเทให้กับคุณนะ ทุ่มเททางความรู้สึกอะเนาะ เขาไม่ได้ใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ก็บอกว่าไม่ใช่นะ อืม คุณจะรู้ดีนะคะ นะ ขึ้น The Hermit ก็คือประสบการณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยผ่านมานะ คุณก็จะเข้าใจตรงนี้นะ เจ็ดดาบ อืม The Lover นะคะ The Lover เนาะ คุณจะ คุณจะเจอกับคนที่ คนที่ใช่หรือว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ คนคนนี้นะ ขึ้น The Lover นะคะ แต่จะไม่ได้มาในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนนะ ถ้าคนที่ไม่ชัดเจนไม่ใช่คู่ของคุณนะคะนะ เพราะว่ามันขึ้นเจ็ดดาบ ถ้าคุณรู้สึกสงสัย รู้สึกว่าคนคนนี้รักเราหรือเปล่า มีเราคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ไม่ใช่เนาะ คือคนคนนี้เขาต้องเขาจะต้อง <laughs> พูดอะไร ขออภัยนะคะ คือคนคนนี้ อืม เขาจะต้องแบบพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อให้คุณอะ ไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวเขา เนี่ยแหละนะ เขาจะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ ความรักของคุณน่ะ จะเป็นไปในรูปแบบที่ พยายามไปด้วยกันนะ ต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างดูแลกัน ใส่ใจกันนะคะ แล้วก็จะเป็นความรักที่แบบว่า เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อน แล้วก็เติบโตไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ไพ่บอกอย่างนี้เนาะ สิบถ้วยนะ คุณและเขาเนี่ย อยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นแบบนำความอุดมสมบูรณ์มาให้กันและกัน ความรักของคุณจะต้องชัดเจนแล้วก็จริงจังเท่านั้นนะคะ รักแท้ของคุณนะ แต่คุณจะได้เจอค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักที่มีความสุข ครอบครัวที่อบอุ่น ความชัดเจนนะคะ บางท่านบางคนถึงขั้นมีบุตรร่วมกันเลยนะ แปดเหรียญนะ สิบถ้วย ถ้าคุณได้ลงเอยกับคนคนนี้นะคะ ไพ่บอกว่า โอ้โห คุณ คุณจะแบบว่ามีความสุขมากเลยนะ ทางความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็จะแบบดีมากนะคะ คอยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ เหมือนกับว่ามันเกื้อกูลกันเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะนะทุกการรับชมรับฟังนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเจอกับความรักที่ดีที่คู่ควรกับเราสุขสมหวังในเรื่องของความรักกันทุกคนเลยนะคะนะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ